การที่จะเริ่มตอบคำถามแรกที่น้องก็ถามมาว่าพี่แอมแล้วหนูเนี่ยจะต้องไปช่วยแฟนหนูใช้หนี้เขาครึ่งหนึ่งอย่างนั้นน่ะเหรอ หลังจากที่เราหย่ากันนะคะ คำตอบก็คือไม่ต้องใช้หนี้ให้เขาอะค่ะ แต่ฟังให้จบ แต่เรื่องมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าแอมดึงเอาออกมาจากกฎหมายข้อมูลที่แอมเอามานะคะ ก็คือดึงออกมาจากตัวของ บัญญัติกฎหมายของมันเองเลยนะคะ เขาบอกว่า skulder är personliga แปลว่าหนี้สินเนี่ยมันเป็นหนี้สินส่วนบุคคลหนี้สินส่วนบุคคลนะคะ ข้อมูลตรงนี้แอมเอามาจาก บทที่หนึ่งย่อหน้าที่สาม ของกฎหมายว่าด้วยเรื่อง Äktenskapsbalken เป็นเล่มที่พูดถึงเรื่องของ เขาเรียกอะไรความสัมพันธ์ฉันสามีภรรยาการแต่งงานอะไรพวกนี้นะคะ และ ตามบทนี้เนี่ยเขาบอกแล้วว่า skulder är personliga หนี้สินเป็นเรื่องของใครของมันเป็นเรื่องส่วนบุคคลนะคะ ทีนี้คำถามก็คือว่าแต่ที่แอมพูดไปเมื่อกี้ว่ามันมีแต่ทำไมมันถึงมีแต่ แอมจะอธิบายให้ฟังตรงนี้ว่า ไอ้กฎหมายที่แอมจะเอามาเล่าให้ฟังตอนแรกบอกแล้วนะว่าหนี้สินเป็นเรื่องส่วนบุคคลแต่ตอนที่จะแบ่งกันหลังจากหย่ากันแล้วเนี่ย แอมจะพูดถึงกฎหมายในข้อในบทที่สิบเอ็ดนะย่อหน้าที่สาม ในกฎหมายเล่มเดียวกันเลยนี่แหละ Äktenskapsbalken นี่ค่ะ ไอตัวนี้แหละที่แอมจะมาเล่าให้ฟังวันนี้เพื่อที่จะตอบคำถามของน้องจากแฟนเพจนี่ค่ะ แอมยกตัวอย่างอันนี้คือแอม <laughs> สมมุติอันนี้แอมอันนี้แฟนแอมแล้วสมมุติว่าเราแต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้จะหย่ากันแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีหนี้สินสมมุติว่าแฟนแอมมีหนี้สินนะคะอ่ะมาเริ่มตรงนี้กันก่อนหนึ่งถ้าบอกว่าแอมมีเงินอ่ะเดี๋ยวแอมเขียนเป็นแบงค์ แบงค์ดอลลาร์ก็ได้อะ แอมมีเงินก็คือไม่ว่าจะเป็นเงินทรัพย์สินมีอะไรก็ตามส่วนของแอมในชื่อของแอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยู่ทั้งหมดสมมติแอมมีเอ่อ สี่แสนอะ เดี๋ยว <laughs> ขออภัยเขียนให้มันชัดๆหน่อยอ่ะสมมุติแอมมีสี่แสน นะ แล้วแอมเนี่ย skulder ก็คือหนี้สินเนี่ยแอมไม่มีเลย แอมมีศูนย์เลยเนี่ยแอมไม่มีหนี้เลยนะ แล้วแฟนแอมเองอ่ะพอส่วนของแฟนแอม เขาก็มีทรัพย์สิน ทรัพย์สินส่วนของเขาอยู่สี่แสน แต่ว่าเขามีหนี้สินอยู่อืมเท่าไหร่ดีอ่ะสองแสน จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราจะหย่ากันนะคะ โอเค เพื่อที่จะให้ง่ายที่สุดในการอธิบายก่อนอื่นเลย ก็คือดูของใครของมันก่อน แฟนแอมเนี่ยมีเงินสี่แสน ตัวเองมีหนี้สองแสน แสดงว่าเงินส่วนของแฟนแอมที่ต้องเหลือก็คือ สองแสนถูกไหม เพราะว่าเงินที่มีลบกับหนี้ที่มีอยู่ มันก็จะเหลือสองแสน ส่วนแอมมีเงินสี่แสนหนี้ไม่มีเลย ก็แสดงว่าแอมก็มีสี่หมื่นของแอมอยู่ ทีนี้การที่ตอนที่จะแบ่งกันเนี่ย ยังไงแบบไหน ก็ต้องเอาไอ้เงินที่เหลือของแฟนเนี่ยมาบวกกับเงินของแอมอะค่ะ ที่มี ก็คือคนนี้เหลือสองหมื่น คนนี้เหลือสี่ สองหมื่น สองแสนขออภัย คนนี้เหลือสี่แสน สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือว่าต้องเอาตอนที่จะแบ่งเลยนะ สุดท้ายจบเลยนะ ต้องเอาสี่แสนมาบวกกับสองแสน แปลว่าทรัพย์สินที่คนสองคนตรงเนี้ยทั้งหมดมีร่วมกันน่ะ คืออันนี้เลขง่ายง่ายบวกยังไงก็ได้ใช่ไหม ทั้งสองคนบวกรวมกันแล้วเนี่ย ก็คือมีหกแสน หกแสนนะคะ หกแสนรวมกัน แล้วพอจะหย่ากันก็แน่นอนว่า ยูก็เอาไปสามแสน เพราะว่ามันต้องแบ่งครึ่งใช่ไหม แล้ว ยูก็ไปสามแสน อย่างนี้ นี่คือการแบ่งในกรณีที่ เอ่อ เราหย่ากันนี่ค่ะ ทีนี้ก็จะมีคำถามมา อย่างที่น้องเขาบอกเอาพี่แอม ทีนี้มันจะมีเคสสองก็คือเช่น อ่ะแล้วถ้าสมมุติเกิดว่าแฟนแอมอ่ะมีหนี้มากกว่ามีทรัพย์สินล่ะ เออ แล้วแอมต้องช่วยจ่ายเหรอ ในเมื่อเราแต่งงานกันอย่างเงี้ย เออ มันจะทำยังไง แอมมีเงินหรือว่ามี tillgång นี่ค่ะ ทั้งหมด สี่แสนเหมือนเดิมเลย สี่แสนนะแอมมี Skulder เงินแอมที่เป็นหนี้เขาเนี่ย แอมไม่มีเลย แอมไม่ได้เป็นหนี้ใครเลย ไม่มีศูนย์ แฟนแอมเนี่ย มีเหมือนเดิมเลย สี่แสน เงินที่เขามีอยู่นี่ค่ะ ทรัพย์สิน แล้วตัวของหนี้สินเนี่ย เขามีอยู่ ห้าแสน มันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ขั้นแรกที่เราจะดูก็คือว่าคุณ อ่ะ แอมบอกแล้วว่าแอมมีสี่แสนหนี้แอมไม่มีแสดงว่าแอมก็มีสี่แสนนะคะ นี่แฟนแอม แฟนแอมมี tillgång หรือว่าทรัพย์สม ทรัพย์สมบัติเนี่ย สี่แสน ในส่วนของเขา แต่เขามีหนี้เนี่ย ห้าแสน สิ่งที่เกิดขึ้นคือว่าตัวเขาเองอ่ะ ก็คือติดลบของเขาอยู่แล้วอ่ะ หนึ่งแสน ถูกไหม เพราะว่าตัวเองมีหนี้มากกว่าที่ตัวเองมีทรัพย์สิน ตอนจะคิดเนี่ย ก็จะคิดแค่ว่าทรัพย์สินที่จะเอามาแบ่งกันเนี่ย ก็คือ ไอ้ที่มันเป็นบวกอย่างเดียวอะค่ะ มันก็แปลว่า ไอ้หนึ่งแสนเนี่ยไม่เอามา แต่ไอ้สี่แสนของแอมเนี่ย จะต้องเอามา dela กับคนสองคนเพราะว่าเราแต่งงานกัน อย่างเงี้ย ดังนั้นมันก็เหลือแค่นี้ที่จะเป็นที่เขาเรียกว่าเอ่อ giftes giftorättsgods นะคะ ก็คือสี่แสน สิ่งที่เกิดขึ้นก็แน่นอนว่า แอมก็ได้ สองแสน เขาก็ได้สองแสน แบบนี้ ถามว่าแอมต้องไปช่วยจ่ายหนี้ตรงนี้เขาไหมคำตอบก็คือไม่ เพราะว่าหนี้สินมันเป็นเป็น personlig นี่ค่ะ ทีนี้ น่าจะตอบคำถามน้องได้แล้วนะว่าว่าหนูต้องไปช่วยจ่ายหนี้เขาไหม แต่สิ่งที่เราสังเกตได้ตอนนี้อย่างที่แอมบอกว่า แต่มันแปลว่าอะไรตั้งสองตัวอย่างที่แอมยกตัวอย่างให้ดูเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะไม่จำเป็นต้องจ่ายช่วยเขาจ่ายหนี้ไอ้แสนหนึ่งที่เขามีของเขาเองน่ะ ตอนที่แบ่งเงินกันน่ะ เราจะได้น้อยลง แต่เราไม่ต้องไปใช้หนี้ให้เขา นะคะนี่ก็คือคำตอบนะ เพราะถ้าสมมุติว่าแฟนเราเนี่ยไม่ได้ติดลบ ไอตอนแบ่งอะ่ะ ก็เหมือนกับว่าเราเอา คือเราช่วยเขาใช้หนี้เพราะด้วยความที่ว่าเราแต่งงานกัน แต่ว่าหลังจากที่แบ่งเงินแบ่งอะไรเรียบร้อย ถ้าทางเขาติดลบเอง ส่วนที่เขามีกับส่วนที่เขามีหนี้ เขาไปจ่ายหนี้ของเขาเอง นึกออกไหม แต่ด้วยความที่ว่าเมื่อเขามีหนี้แล้วไง เขาก็เลยไม่มีอะไรที่จะมาให้เราแบ่งกับเราอะค่ะ ถ้าอ่านเขาพยายามอธิบายให้เข้าใจ นึกออกไหม ดังนั้นเนี่ยตะกี้เนี่ยตัวอย่างแรกเนี่ย ถึงเขาจะมีหนี้สองแสน ก็เรายังได้สามแสนพอแบ่งกันแล้ว แต่ถ้าเขามีหนี้เยอะกว่าไอ้ตัวที่เขามีอย่างเงี้ย ก็คือเขาไม่มีอะไรมาให้เรามาแบ่งกับเราไงคะ ดังนั้นเราก็ต้องมีไอ้ที่เรามีเนี่ยมาแบ่งกันสองคน แต่ตอบคำถามน้องคือต้องใช้หนี้ให้เขาไหมไอ้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของไอ้แสนนึงเนี่ยคำตอบก็คือไม่ เพราะว่า skulder är personliga นี่ค่ะ